อ่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีคนไทยที่ใช้ตูดหายใจ
อ่ะจะหัวเราะทำไมน่ะ อ๋อนั่งนั่งเป็นหินเลยเฮ้ย อมอะไรอยู่น่ะ เอาแล้วอีกหนึ่งหัวเราะอีกหนึ่งก็นั่งเงียบเลยอ่าอ่ารายงานตัวดีๆ
รายงานตัวว่าอะไร
เปิดช่องดีๆเปิดช่องดีๆ
เปิดช่องแบบว่า
ช่องอะไร
สวัสดีค่ะ ใช้จมูก <laughs> ใช้จมูกหายใจ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็อะไรอีก
ไอ้
สวัสดีคนไทยใช้ตูดหายใจ
มึงจะขำทำไม
อ๋อแล้ว สี่สองวิ
สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจแล้วก็อะไรต่อ
วันนี้เราจะไปตีมิ้ม
วันนี้เราจะไปตีมิ้มกันละค่ะ
สวัสดีคนไทยที่ใช้จมูกหายใจ
ตูดตูด
เออ ตื่นหายใจ วันนี้เราจะไปตีมิ้ม
อืม อ่ะ มาแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งพูดดังๆชัดๆ
สวัสดีคนไทยที่ใช้จมูกหายใจ วันนี้เราจะไปตีมิ้ม ต้นนี้
พูดเก่งจังเลย ทำไมต้องเก่งอ่ะ
สวัสดีคนไทยที่ใช้จมูกเอ้ยตูดหายใจ ได้ไหม
พูดมันแจ็คแป๊บหัวใส่อารมณ์แบบนั้น
จะไปพู
จะเอาแบบปิมคุงก็ได้ เคยอ่ะเคยดูใช่ไหม
ดู
เออ เอาเดี๋ยว
ไม่หมอเริ่มยัง
อืม
โหเริ่มมันนาทีกว่าแล้วเนี่ย
เอาเหนื่อยแล้วนะ เอาแบบไหน เอาแบบเฉยๆได้ไหม
ได้เอาพูดพูดมา
สวัสดี มึงต้องสวัสดีด้วย
ไม่ต้องสวัสดดอก โอ๊ย พูดแต่ปากก็พอ เอาแบบตะโกนดังๆไปลั่นทุ่งนาได้ไหม
ไหน
ได้กู
น่ะเขาปลูกมันกันอยู่เนี่ย
สอง สอง
ห้าสี่
พูดพร้อมกัน
สาม สองหนึ่งเอา
พูดพร้อมกันไงเนาะ
อืมอืม
มันต้องพูดพร้อมกัน
แล้วจะได้ไปหามิม
หนึ่ง สองสาม สวัสดีคนไทยที่ใช้จมูกหายใจกันนะคะ
อืม
วันนี้เราจะไปตีมิ้ม
อืม
แค่นี้
อ่าอ่าแค่นี้ไป
แต่มันไม่ได้อะเดี๋ยวเขินเขิน
เออได้แล้วได้แล้วเอามา
ไปเลย
เออไปเลย
โอ้ยน้าหมา
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหมายครับ หมายตีมิม นู่นครับทุกคนหมายข้างหน้าเราไม่รู้ว่ามีมิมหรือเปล่านะ
อีน้อยมึงเอารองเท้ากูไปที่ไหน
เดี๋ยวไปเสี่ยงดูครับเป็นเป็นสระ
แล้วกูจะไปรู้ไหม
ขนาดกลางนะครับ เพิ่งเพิ่งปลูกมันเสร็จ ปลูกมะพร้าวอันนู้นของอีกเจ้าหนึ่งของพี่ดี มาแล้วครับ พลทหารกล้าของเรา มาแล้วครับ อีอ้วนสองตัว แล้วรังใหญ่ด้วยนะครีม รังเบ้อเลย
อุ้ยน้ำมันไม่กล้า
เอาน้าอยู่ทั้งคน
โอ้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  มันจะไปได้ยังไงเนี่ย
ก็เดินมาเนี่ย เอาละครับ เคยตีมิ้มกันไหม
ไม่
รู้จักมิ้มไหม
รู้จัก
นางเป็นแบบไหนรู้จักไหม
ลำลำ
อะไรลำลำ
ดำดำ
ดำได้อีขาวเรารู้จักไหม
อู้
เอายังไกลๆนั่นเนี่ย อ่ะเดี๋ยว โอเคครับทุกคนตอนนี้เจอสองรังแล้วนะครับ ในป่านี้นะครับดูผมพามาดู เจอสองรังแล้ว เป็นไงกลัวไหม
กลัวมาก
กลัวอะไรยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
เดิน รอบ ร้านน้ำนี่ไม่กล้าเข้ามาเลย
ทำไม
กลัว
กลัวเฉยเลยมาขึ้นมา ตามมา อันนี้ ถ้าจะมาตีมิ้มสำหรับเด็กๆนะครับต้องมี คนโตหรือว่าคนที่ชำนาญนะครับ มาด้วยนะครับอย่ามาตีกันเองนะอันตรายนะครับ ยิงในป่าพงไฟอย่างนี้ด้วย อันตรายรอบด้านเลย ไม่มี มา ตามมา
มามา
เดี๋ยว โอเคครับผมให้ดูทางเข้า
โอ้น้ำเมา
นี่มัน อ่า เนี่ยเวลาเวลาน้าตีมิ้มมันก็ลำบากอย่างนี้แหละ
ไหนอยู่ตรงไหน
หลายคนบอกว่าโอ้ผมหามิ้มได้เยอะเหลือเกิน เจอบ่อยเหลือเกินโอ้โหกว่าจะเจอครับ
เข้าไปไหนน้ำเมา เข้าไปเลยนะ
เนี่ย แค่ตรงเนี้ย โหรังรังใหญ่มากเลยทุกคน
โอ้ยน้ำเมา
สองรังนี่คือรังใหญ่มาก
โอ้โอ้
เนี่ย แม่แต่เป็นโกโปรนะชัดเจ๋วเลย
คือกูจะอยู่บนนี้นะครับ
เสียดาย นี่อู้รังเบลอเลย ว้าหมานคัก วันนี้มาทำงานนะครับทุกคน ไปช่วยพี่เขยปลูกมัน ก็ปลูกเสร็จปุ๊บประมาณบ่ายสามนี่ก็รีบมาหาเลย โชคดีอยู่ใกล้บ่อนี้ครับ
นี่ แบบไหน
อ่าความรู ความรูอย่างงี้นี่นี่ ความรูเออแล้วก็จุด นั่นแหละ จุดให้ติดก่อนนะ จุดนานๆที่ล่ะ
อ๋อ หอนมือหน่อย
โอเคเดี๋ยวจะสอนหลานตีมิ้มนะครับ อันนี้ต้องมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ ให้ตัดคงไม่กล้าตัดหรอก เดี๋ยวจะสอนให้ลมควันให้ดูปฏิกิริยาของมิ้ม
ไม่ติดอ่ะ
ติด
อ่ะดับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออให้ติด อ่า อ่าเดี๋ยวดูนะครับ ยังติดเป่าอีก
ติดยัง
ติดยัง ไหนขอหน้าดูนะ โอ้ ไฟแช็กจะดับอีกแล้ว แป๊บนึงนะครับ
อุ้ยถ้าหนูโดนต่อแล้วนะหมอ
ผมไม่โดนดูกันนะ ไปเรื่อยๆอ่ะไปแล้วครับ
โอ้ลัง
หมวกกันไว้มันจะได้คือแคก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 
บ้าเหรอ
เออ
ซื้อก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวมาตัวกัน
ดูรัดตัว
โอ้มีเป็นตาไหมอ่ะ
ไม่มี
โอ้
มิมไม่ใช่ผึ้งหลวง <laughs> สีหน้าคุณกลัวมิมอ่ะมุดไป แล้วตะกี้เออไกลตะกี้อยู่นี่อันนี้
จะบ้าเหรอแล้วก็ไปลนยังไงมัน
อ่ะไป เออไปไปเรื่อยเดี๋ยวนะสอน ก่อนก่อนจะโดนเป่าอีกนะขอพอใกล้ถึงอ่ะ เออมุดไปก่อนมุดไปก่อนอ่ะค่อยมุดค่อยย่องไป ย่องไปเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าอันนี้ก่อน เป่าให้มันติด แรงๆ เออ
ยัง
ไป
ยังไง
อ่ะไปย่องไปอีก ย่องไปเรื่อยกะว่าส่องยื่นอันนี้ถึงอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่ะส่องมาเลยครับยื่นไปเลยครับ
อุ้ยน้ำมันหนูไม่กล้า
ยื่นไปอีก ไปใกล้มันอีก
อะไรเหรอ
อย่าอย่าอย่าถูกรังนะอย่าถูกรัง ไม่ถึงไม่โดนรังมันเห็นไหม
ก็ไม่โดน
เออเยอะนะนะทำรังจะแตกแล้วนะอย่ากระชากแรง เออเอามา ติดไหมน่ะดับหรือเปล่า
น้ำมันมาทำไม่ได้เหรอ หนูถ่ายเองหนูไม่กล้า หนูกลัว
ไหน โอ้ยติดผลไม้ เนี่ยถ้าเราไม่ถึงเนี่ยเราก็เป่า เห็นไหมอ่ะมิมเขาจะหดตัวเห็นไหม
อืม
ไหมเห็นรังแล้ว นะ โอ้รังสวยมาก จุดนี้ต้องระวังหัวน้ำหวานแตก เคลียร์ก่อน เคลียร์ค่อยๆก่อน ติดแล้วโอ้เถาวัลย์ เนี่ยไปดูใกล้ๆมามาถ่ายใกล้ๆ เนี่ยคือถ้าดูว่าตรงไหนควรตัดได้แล้วคือมิ้มเขาจะกองขึ้นข้างบนครับ อันนี้คือได้แล้วเนี่ยคือเราอันนี้ได้แล้ว แล้วก็ตัด อุ้ยโอ้ยว่าแล้วหัวน้ำมันแตก อือหือโคตรหนักเลยทุกคน <laughs>
ทำงี้
เป็นไงเอาเอาเอาไปใกล้ๆเอาไปใกล้ๆหน้า ถือสองข้างเออถือสองข้างดิ ให้ดูว่าคนดูว่าใหญ่ขนาดไหน โอ้โห นี่ต้องงี้เป็นไงประสบการณ์ เนี่ยมันก็มีควันเห็นไหมเขาก็ไม่ทำอะไรเราแล้ว โอ้โหน้ำหวานโคตรใหญ่เลยคนอีกรังนึงใหญ่พอๆกับอันนี้เลย น่าจะใหญ่กว่านี้ด้วยมั้ง โอเค ทีนี้สอนวิธีสะบัด เดี๋ยวลนควันนี้นิดนึงนะ โอ้โห สอนวิธีสะบัด สะบัดยังไง ยื่นไปนู่น อ่าแล้วก็เขย่าเบาๆ
มันไม่ออก
ไม่ออกอ่ะโอเคเดี๋ยวนะทำให้ดู อ่ะถ่ายนะ
อืมใช่ถือ
วิธีสะบัดนะครับ เตรียม ใบไม้ไว้เอาไว้ปัดนะครับ นี่จับให้มั่น จับคอนให้มั่นนะครับเขย่า อ่ะเขาตัวเขาจะหล่น อ่าสมมติแบบนี้ถ้าเรากลัวไม่ปลอดภัยแล้วก็เดินออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวผมปิดกระเป๋ากันก่อน อือไป
Stop เลยเหรอ
ออกไปข้างนอก
Stop เลยเหรอ
อ่า stop ก่อน ถ่ายแบบไหน <laughs> เออได้มิ้มแล้วไงน่ากลัวไหม
ไม่
เออแต่ว่าต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลด้วยนะ แม้เวลาเราควันได้ก็โอเคแล้วมันหวานใหญ่ไหมมาดูใกล้ๆงูใหญ่มากเลยเบลอเบล่าเลย นั่นรัง
เท่าฝ่ามือเลยอะ
ไหนรังเดี๋ยวนะ มันแสงเอ้ยนี่วิ่งมาอยู่ข้างล่างเออตาขาวอ่ะโอเคเดี๋ยวเอาใส่รังแป๊บนึงครับไปดูรังที่สองกัน โอเคทุกคนผม ปีนขึ้นมาดูมันก็อยู่ลึกมากเลย จะตีฝั่งนู้นมดแดงโคตรเยอะเลยรังบอลเริ่มอยู่ต่อหน้าต่อตาเลย อยู่ข้างในนี่ครับ ผมต้องแหวกเข้าไปครับทุกคน เดี๋ยว จะจุดจุดควันก่อนดีกว่าครับ เออโอ้ลำบากนิดนึงทุกคน ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงครับไม่มีโกโปรมีแต่โทรศัพท์มือถือ มันจะมีเสียง หญ้าอยู่นะทุกคน นี่ครับยังไม่รู้ว่ารังอยู่ตรงไหน โอ้เจอแล้วเจอแล้วทุกคน โอ้โหรังเบลอเลย นี่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ นี่ทุกคน โอ้ทุกคนต้องปวดตาแน่นอน โอ้ขอโทษด้วยครับอ่ะนี่ชัดสุดครับรังใหญ่มาก โอ้โหดูรังครับทุกคน รังเบ้อเร่อเลยรังใหญ่ชิบหาย ใกล้ถอดหมดแล้วนะครับ เลยนิดเดียวมาดูหัวน้ำหวานดิ โอ้โหดูความยากทุกคน โอ้โห โอเคขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งครับทุกคน หลานๆผมรออยู่ โอ้โหใหญ่ไปไหมอ่ะโคตรใหญ่เลยทุกคน บลักกักเลยโอ้โหมีกิ่งผ่านหัวน้ำหวานด้วยครับ ไปเดี๋ยวเราไปเจอข้างนอกดีกว่าครับเออ เอาเป็นไงหัวน้ำหวานใหญ่ไหม
ใหญ่มาก หอมแหละ
หอมด้วย
ใช่
เอาให้ดูหัวน้ำหวานแบบชัดๆเอาเอาทิ้งลง
อันนี้
ทิ้งดิ่งลง ทิ้งดิ่งลงตะกี้เออ โหดู
เหมือนผึ้งเลยเนาะ
<coughs> มิ้ม พึ่งแต่ตัวใหญ่ <coughs> หัวของอิวน้ำ อ่าโอเค แล้วก็เอาไม้ไม้ปัด เนี่ยเอาเอาตัวนี้กันนะเออ
เอาตัวออกให้หมด
เออ
อุ้ยมันจะไม่ก่อน หอย
โอ้อย่าอย่าตีอย่าตีอย่าตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเจ็บเขาตาย
อย่ามากัดฉันนะ
ให้ป้าพลอยไหน
รังนั่นแหละ
โอ้รังนี้สวยเด้
ให้ละให้แต่รัง
รังนี้สวย
เออก็ใช่ไง
พอยัง
ให้เขารังนั้น
รังนั้นเคยกินได้บ่ นี่นี่ทุกคน
เอาไม่ได้เหรอ
อันนี้คือนางพญาที่เขาฟักตัวไปแล้วนะครับ โอ้ดีจังเลยทุกคนแต่ว่าเขาขยายรังไปหมดแล้ว
สวยมาก
นี่นางรังเอตัวนางพญานะครับ นี่เขาฟักตัวแล้วเขาไปทำรังใหม่ ขยายรังเรียบร้อย โอเคอันนี้ผมก็ขอน้ำหวานนะครับอ่ะ โอเคประมาณนี้ก็ลาผู้ชมไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตาม
Subscribe กับติดตามอันเดียวกัน
นั่นแหละ
<laughs> อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับโอเคปะ เป็นไงสนุกไหม
สนุก
สนุก
โคตรเหนื่อยเลย
โคตรเหนื่อยปลูกมันน่ะเหนื่อยตีเมมจะเหนื่อยยังไงโอเคปะไปแล้วครับคุณบ๊ายบายสวัสดีครับเอาโชว์โชว์โพสหน่อยโพสเดี๋ยวจะโพสโพสเดี๋ยวอันนี้ให้ให้ไปโพสอยู่ที่หน้า เฟซบุ๊ก ตัวเอง
ไม่ได้
ทำไม
ไม่โพสไม่ได้
ทำไม กลัววินมากดไลค์บ่
ไม่ หนูไม่อยากออกอากาศ
เอ้า
ฝากกดไอจีฝากอะไรติดตามไอจี
โอเคครับสวัสดีครับ